สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะวันนี้ก็มาพ้อกับยายนุชสายเลาะอีกคือเก่าจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่ขอนแก่นคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งสวนหลังบ้านอุ้ยพ้อต้นบักม่วง ดกดกพี่น้องจ้าย่อยยามย่างอยู่พี่น้อง <laughs> ยายนุชละสะออน <laughs> บ่ได้กลับบ้านโดนหลายแล้วไปพ้ออิหยังละสะออนสะออนเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงก็ดกดกพี่น้องยายเลาปลูกไว้สองต้นบ่ได้ปลูกเองดอกยายนุชก็ได้ บ่ค่อยได้เมียบ้านเมียซองเนาะจ้ะเนาะโดนๆกลับไปเห็นเทื่อหนึ่งก็สะออน สะออนหัวสะออนสวนเพิ่นปลูกแม่จ้าพี่น้อง ปลูกหยังก็ดกดกยายก็ได้พุ่นน่ะย่อยยามย่างอยู่พี่น้องเบิ่งดูมีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้จ้ะ อันนี้ยายนุชก็ได้กลับมากินพัทยาอยู่กระสอบหนึ่งเลยพี่น้อง แบกขึ้นรถทัวร์ <laughs> แบกขึ้นรถทัวร์กระสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยเอามาฮอดคอนโดก็มา ปันพี่ปันน้องอยู่นี่นำเนาะจ้ะเนาะเอามาฝากพี่ฝากน้องฝากแม่บ้านนำ เบิ่งดูจ้ะพี่น้องจ้ะบักนาวก็ดกดกเด้พี่น้องบักนาวยายเลาปลูกไว้อุ้มหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เลาว่ากินได้อยู่หมดปีอะโลดมันละออกดีคัก เลาปลูกอิหยังมันละดกดกพี่น้องจ้ะ เลา ปลูกไว้หลังบ้านเนาะจ้ะพอได้กินพอบ่ได้ซื้อเขาบักนาวตอนนี้ก็แฮ่งแพงเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่เบิ่งแต่คนสิมาลัก <laughs> เพราะบักนาวแพงเนาะพี่น้อง บักนาวแพงก็มีการลักกันเกิดขึ้นโอ้ยเนาะ สวนแห่งอันบ่ได้อ้อมทางหลังบ้านเนาะพี่น้องเพิ่นก็เข้ามาง่าย บักนาวก็ดกบักม่วงก็ดกพี่น้องจ้ะ ยายเลาก็อยู่ผู้เดียวเลาก็บ่ค่อยได้กินดอกพี่น้องมันอุ้มใหญ่อยู่จ้ะมันต้นใหญ่ อุ้มใหญ่ต้นใหญ่ยายเลาก็โดนเลาก็ค่อยเก็บกินเทื่อหนึ่ง แล้วก็เอาไปขายตลาดนัดเนาะพี่น้องยายเลาจะไปขายต้นบักบักม่วงจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เก็บบักม่วงเก็บบักนาวไปขายตลาดนัด พอได้ห้าได้สิบ พอได้ค่ากับข้าวเลา <laughs> เบิ่งดูพี่น้องดูเป็นพวงเป็นพวงอยู่บักนาวก็ได้ สะออนสะออนเนาะไปพ้อจั่งซั้นก็สะออน บ่ค่อยได้ไปอยู่หลายก็คิดฮอดบ้าน มาแล้วก็บ่อยากกลับพี่น้องเอ้ยสะออนหลาย <laughs> ชีวิตนี้ ออกจากบ้านมาตั้งแต่เก้าขวบสิบขวบจนว่าสี่สิบกว่าแล้วบ่ทันได้เมียบ้านไปอยู่บ้านเป็น กิจจลักษณะอยู่ไปบ่ได้ก็พ้อ สำนกผีเสียงนี่พี่น้องเอ้ยไปแลบๆก็ฟ้าวขึ้นมา บ่ได้ไปอยู่เป็นกิจจลักษณะจักเทื่อ อยากไปอยู่แบบจั่งซี้ล่ะบ้านนอกเราจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันอยู่ดีแล้วนี่แนวนี้ ไปหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บักม่วงโชคอนันต์เด้พี่น้อง พันธุ์โชคอนันต์เป็นอยู่หมดปีพะนะยายเลาว่า เดี๋ยวเป็นรุ่นนี้ออกแล้วก็ดอกขึ้นมาใหม่อยู่พอปานนี้เนาะพี่น้อง สงสัยเป็นกิ่งตอนเลาเอากิ่งตอนมาปลูกเนาะพี่น้องเนาะมันเลยเตี้ยดีเตี้ยดีดีแหมพี่น้องยายนุชเตี้ยๆกลมๆก็ไปยืนเด็ดเอาเด็ดเอา <laughs> บ่ต้องหาไม้ต่อยยากโอ้ยดีคักพี่น้องเอ้ยแต่แม่นสะออน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเด้อจ้าเด้อกดไลค์กด ติดตามให้ยายนุชนำแหน่จ้าขอบคุณ